สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคน วันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นไปเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อของบอสโจยมนินทร์พี่น้องยมนินทร์นั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็ได้ไปสัมภาษณ์สื่อช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้ได้สัมภาษณ์หลายช่องนั่นล่ะ แต่ว่า วันนี้ยายแบมขออนุญาตช่อง Top Dara เนาะพี่น้องเอาบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนมาให้ FC ได้รับชมกันไปชมกันจ้า
ก็เป็นการคดีอาญาครับ ฟ้องร้องหมิ่นประมาทครับ
ฟ้องใครอะไรยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้น
มินใครคะ
น่าจะ เร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังไม่ขอระบุว่าเป็นใคร แต่ว่าก็เป็นบุคคลที่แบบว่าไลฟ์สดให้เราทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นคนที่เราเคยให้อภัยมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
<laughs> เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละ
เออ
มันมีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สด พูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับ มันก็ชัดเจนอยู่
ครั้งนี้ทำไม
เพราะว่าตอนแรกเขานึกว่าเป็น ภรรยอดีตภรรยา
<laughs> จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยฟ้อง ผมไม่เคยฟ้องแฟนคลับ ไม่เคยฟ้อง หรือไม่แฟนคลับที่เป็นคนทั่วไปในสื่อออนไลน์ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะครับ นอกจาก
อ่า
จะเป็นคนบุคคลสาธารณะที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือแบบว่าเป็น influ ที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อตามนั้นอ่ะอันนั้นผมจะฟ้องครับเพิ่งเคยฟ้องคนครั้งแรกครับ
อันนี้ใช่เหตุการณ์ที่โรงแรมหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ที่เราตัดสินใจที่เรายังไม่กล้าบอกว่าเป็นใครเพราะอะไรคะ
อ๋อก็มัน
เพราะเดี๋ยวคนสับสนคนงงว่าเอ๊ะตกลงฟ้องใคร
ใช่ครับเดี๋ยว จริงๆแล้วก็ FC น่าจะรู้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่อยากบอกว่าใครเพราะว่าก็ลดความขัดแย้งเนาะซึ่งความขัดแย้งมันก็เกิดมาตลอดปีหนึ่งแล้ว ซึ่ง ตลอดเวลาอย่างตอนนี้ก็ยังไม่หาไม่มีเพราะคลิปมันก็เยอะอยู่อะครับ
เหตุการณ์ที่โรงแรมหรือเปล่าบิ๊ก
ตอนนี้ก็คือ
เออมันใช่
3 อาทิตย์ที่แล้ว
โรงแรม
ที่เราไปนอน
โรงแรม
นอนเมาแล้วเราแบบโดนถ่ายกล้องวงจรปิดอะ
เออ ใช่ไหมอันนั้นด้วยไหม
นอนเมา
เรื่องนั้นไหมหรือมันมีเรื่องอื่น
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่เรื่องนี้ครับ
อ๋อ
เรื่องนี้มันนานแล้ว
เออ
ครับผมเป็นการพูดจาที่เป็นการไลฟ์สดพูดที่พูดเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงครับว่าเราไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยอะไร
แต่น่าจะเป็นคนดักคนเก่า คนเดิมที่เคยมีปัญหากัน
น่าใช่นะฮะ
จุดที่ทำให้บิ๊กรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราต้องฟ้องแล้วแหละ
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งแหละครับผม เปิดทั้งผับทำทั้งคาเฟ่ทำทั้งค่ายเพลง ซึ่งผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลพนักงานที่ต้องดูแลเยอะ แล้วก็ความเชื่อถือของเรามันก็ลดลง งานพรีเซนเตอร์เรามันก็กระทบกับแบรนด์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเลยเราทนไม่ได้เราเอาเรื่องแน่นอนคือเขาพาดพิงเรื่องอะไรอะ
โอ้เรื่องเยอะอยู่นะครับ เรื่องเพศสภาพของเราด้วย เรื่องการที่เราจะไป มีการที่เราจะไปที่ไหนหรือไปกับใครเมื่อที่ผ่านมา ถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องเราของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เรียกว่าทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะ
เสียมากๆครับ
มีคุยกันหลังบ้านหรือเจรจากันหลังบ้านไหม
อันนี้เราฟ้อง
ไม่คุยครับ คุยไม่ได้
อันนี้เราฟ้องอะไรบ้างฟ้องแพ่งด้วยไหมเรียกร้องค่าเสียหายด้วยฟ้องอาญาด้วยหรือฟ้อง
ครบชุดครับฟ้องครบชุด
ครบชุดก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ 5 ล้านครับ
แล้วก็จะยอมความไหมคะ
ฮะ
จะยอมไหมคะ
ไม่ครับเอาที่ถึงที่สุดครับ
ถ้าเขามาขอไกล่เกลี่ย
ที่
ไก่เกลี่ยก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่หัวเราะยาวๆนี่คืออะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับอ๋อดูหนังตลกก็เลยหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะแบบมีนัยยะอะไรกับใครใช่ไหม
อันนี้คนก็สามารถคิดไปได้หมดเนาะแต่จริงๆแล้วผมก็หัวเราะในแบบว่าเราอารมณ์ดีเราดูคลิป TikTok มาเราก็อยากหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ต้องตีความไหม
ตีไปเลย พวกคุณตีอยู่แล้วนี่
ถามอีกเรื่องหนึ่งที่เราไปหาลูกหน้าบ้านแล้วภรรยาโพสต์เกี่ยวกับกล้องวงจรปิด
ก็วงจรปิดอ๋อจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าใครโพสต์เนาะซึ่งก็วงจรอะไรเหล่านั้นอ่ะคือถ้าเกิดเราจะเห็นได้นอกจากคนเป็นเจ้าของกล้องเอาออกมาเท่านั้นมันก็ต้องเป็นเจ้าของกล้องแต่ผมไม่สามารถบอกว่าใครเป็นคนออกมาแต่ผมก็ได้โพสต์ไปว่าไม่พอใจว่าทำไมถึงได้เอาภาพวงจรปิดที่เป็นเราและรถของเราแล้วก็ทีมงานของเราเอาไปลงโซเชียลซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับตามจริงเนาะแต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ว่าเพียงแค่บอกว่าอย่าทำอีกครับ
เราคิดว่าเขาทำเพราะอะไรอะคะเจตนา
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่าเราก็ไปรับไปส่งลูกตามปกติแต่ว่าทีนี้ภาพวงจรบอกว่า เนี่ย เราไปอุ้มลูกรับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกไม่หมดอ่ะสิ ตอนสุดท้ายทำไมไม่ออกมาด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันออกมาแค่ตอนนั้นแต่ตอนที่ผมอยากให้เห็นก็ไม่เห็นเอามาโชว์เลย
ตอนที่เขาไม่ออกมาคือตอนไหนคะ
ตอนที่ลูก ไม่อยากกลับบ้านวิ่งกลับมากอดพ่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ทุกวันนี้ยังเจอลูกยากขึ้นไหมคะหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่ในการไปเจอลูกแต่ละครั้งมันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
มันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจาก
คนกลาง
คนกะคือผมติดต่อใครไม่ได้นะที่ ซับซ้อนก็ติดต่อใครไม่ได้ เวลาไปรับลูกต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งที่เขาก็ on social ตลอด
ใช่
เขาบล็อกเบอร์เราเหรอคะ
ใช่ครับป้าเขาก็บล็อกช่องทางติดต่อของเราแล้วก็สั่งว่า ติดต่อผ่านแม่บ้านเลยหรือพี่เลี้ยงเลยอะไรอย่างงี้โอเค
เรา
ไม่อยากพูดคำว่ากีดกันเพราะว่าก็ให้ FC คิดเอาเองแต่จริงๆเราไม่อยากบอกว่ากีดกันมากให้เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดปุ๊บก็หาว่าเราพูดเยอะไม่หยุดสักทีวันนี้อย่างวันนี้พูดอีกทำไม ต้องพูดนะครับเพราะว่าทุกคนถาม นะฮะไม่ใช่บิ๊กมาพูดเอง
ที่เขาบอกเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราประกาศขายบ้านไหมคะ
บ้านเราอ่ะจะบล็อกเราเพราะเราขายบ้านเตียงก็ไม่ถูกเนาะจริงๆแล้วถ้าเกิดผม ไปขายบ้านเขาอ่ะโอเคถูกต้องแต่ว่าอันนี้บ้านตัวเองแล้วยังมาโดนด่าอีกก็งงอยู่ ครับ
แล้วรถ
ตอนนี้
รถคันไหนฮะ
โพสขาย
ขายอะไรบ้างตอนนี้ขายบ้านขายรถ
มันไม่มีเงินกินข้าวอะครับมันหิวข้าว
ที่ดิน
ขายที่ดิน
เชียงใหม่ที่ไหนนะ
ใช่ไหมก็เลยแบบว่าต้องขาย
ใช่ไงพี่ผมโดนรถพรีเซนเตอร์ไม่มีใครจ้างงานผมก็ต้องขายรถขายบ้านกินสิ
เขาบอกว่าเราเอาไปทุบกับบาร์โฮส
อะไรนะ
ไปทุ่มกับบาร์โฮส บาร์โฮสจริงหรือเปล่า
ธุรกิจไง
อ๋อเราเปิดบาร์โฮส จริงๆแล้วเราก็กำลังขยับขยายสาขาอยู่เพราะว่าสาขาของเรามันคนมันแน่นทุกวันก็อาจจะมีส่วนนะครับ ใช่นะจะเอาเงินไปทุ่มผู้ชายอีก
แต่กับภาพที่เราเหมือนชอบทำเหมือนเลียนแบบกันอะไรอย่างเงี้ย ว่านี่เจตนาคือเราตั้งใจหรือยังไงครับเพราะต่าง
เลียนแบบกับคนอื่นอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่กับคนที่
มันเธอ
จริงๆแล้วจริง
ก็เป๊ะอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วคนก็พยายามจะจับจ้องอยู่แล้ว ความบังเอิญมันมีอยู่แล้ว ชีวิตผมแค่งานผมก็เหนื่อยมากๆแล้ว ถ้าจะไปโฟกัสก๊อปปี้คนอื่นโอ้ยไม่มีทางครับ
เธอแปรงฟันฉันก็แปรงฟันเธอไปเที่ยวฉันก็ไปเที่ยว
เธอเป๊ะฉันก็เป๊ะ
ทุกคนก็ต้องแปรงฟันอยู่แล้วนะพี่ ใช่ปะ
เออ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อแบบ
ไม่ครับ
ไฟกับใครใช่ไหม
ไม่ครับทุกวันนี้ไม่มีศัตรูกับใครครับ รักทุกคน
ไม่มีศัตรูแต่เขามีข่าวดีนะครับ เรายินดีกับเขาไหม
ใครดีเราก็ดีด้วย จริงๆแล้วเราอยากให้โลกนี้มีความสุขทุกๆคน โลกแห่งความสีชมพู แม้ตัวเราเองเราก็ยังอยากสีชมพูเนาะแต่ว่าเราอาภัพรักเราก็เลยต้องอยู่แบบนี้
ก็คือยินดีแทนคำยินดีกับงานแต่งเขา
กับเขาไปแล้ว
ครับ อะไรนะฮะ
ได้แสดงความยินดีกับเขา
อ๋อไม่ได้ดูข่าวเลยครับ
ก็คือไม่รู้หรือว่ารู้แต่
ก็เห็นอยู่เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
เขาไม่จะไปเที่ยว
ใช่ไปช่วงนี้ทำงานเยอะเที่ยวเยอะ เห็นข่าวก็กดไลค์ให้ทุกๆคน ถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แต่ทางผู้ชายคนใหม่ของอดีตภรรยาค่ะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้จะมาแทนที่พ่อใคร
อ๋อ ก็ดีแล้วครับ จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องลูกผมเนาะ คือลูกผมอยู่กับใคร ผมก็อยากให้คนที่ดูแลลูกผมอะมีความสุขมากที่สุด เพราะถ้าเกิดลูกเราอยู่กับคนคนไหนแล้วเขามีความทุกข์หรือกินไม่อิ่มนอนไม่หลับ ลูกเราก็ต้องรับผลกระทบตรงนั้นเนาะ จริงๆแล้วก็ดีแล้วครับ
จริงๆเรากลัวเรื่องนี้ในอนาคตไหมเกี่ยว
ที่มันจะส่งผลกับลูกอะค่ะ พอบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบเนี้ย
อ๋อ จริงๆแล้วผมก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่แม่เลยนะครับผมก็ยังอยู่ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วลูกผมก็ต้องหัดเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งเหมือนผมให้ได้นะครับ
เราอยากจะบอก
ในตัวลูกเราว่าแข็ง
เราเชื่อมั่นว่าลูกเรามันก็เหมือนเราแน่นอน อาจจะเก่งกว่าเราก็ได้ ลูกนี่แหละอาจจะมาปราบเราเองในอนาคตนะครับ
เราอยาก
เขามีปัญหาหรืออะไรอยากปรึกษาเรายินดี
ยินดีครับ ยินดี
เราอยากสื่อสารอะไรกับเขาไว้ตอนนี้ไหม
สื่อสารหาใครครับหาใครครับอ๋อหาลูก
เผื่ออนาคต ใช่
ก็บอกลูกไว้ว่า ถ้าลูกอยากรู้อะไรลูกก็มาเปิดดูย้อนหลัง YouTube TikTok เลย
กลัวเขาจะเห็นอย่างอื่นนะสิ
แต่ว่าตอนนี้เราใจร่มแล้วใช่ไหมเพราะว่าได้ทำเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ใจร่มแล้วครับ
เออจะมีนัดเจอกันเมื่อไหร่ยังไงครับ
เจอใครครับ
ที่เราฟ้องอ่ะ
อ๋อต้องรอศาลท่านแจ้งมาอีกทีหนึ่งครับ
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวันใช่ปะ
ยังครับ
อันนี้5 ล้านนี่คือเรากะว่าได้แน่นอนใช่ไหม
มั่นใจชัวร์หลักฐานเด็ด
<laughs> ผมก็ชัวร์ถ้าผมไม่ชัวร์ผมก็ไม่ทำครับ
ถ้าเกิดเขาไกล่เกลี่ยหรืออะไรเงี้ยยอมความได้
ลดราคาได้ครับลดราคาได้
เราได้ให้เท่าไหร่อ่ะ
มาเดี๋ยวอยู่ที่อารมณ์วันนั้นด้วย
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
5 ล้านเอาไปทำ
ครับเอาไปเก็บไปให้ลูกครับ
อ๋อ
เพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสืออีก
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณครับถ่ายรูปหน่อย
เสิร์ชภาพนิ่งถ่ายรูป
โดนด่าไหมนี่พรุ่งนี้สัมภาษณ์
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก